เราเชื่อมาเสมอว่า ผู้ใดได้กระทำกรรมอะไรไว้ เดี๋ยวสักวันเขาจะต้องได้รับผลกรรมที่เขาได้กระทำเอาไว้อย่างแน่นอน โดยไม่ช้าก็เร็ว เพราะไม่มีผู้ใดหรอกที่จะมีอำนาจที่ใหญ่เกินกรรมได้ เพราะทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนแค่ไหน สุดท้ายมีใครบ้างที่หนีพ้นคำว่ากฎแห่งกรรมได้บ้าง คนทำกรรมดีย่อมจะได้รับแต่สิ่งที่ดีกลับคืนมาเสมอ ส่วนผู้ใดหลงระเริงในการทำกรรมชั่ว กระทำโดยประพฤติมิชอบ ก็อย่าพึ่งที่จะชะล่าใจไป เพราะผลสุดท้าย สิ่งที่ได้ทำนั้นย่อมให้ผลอย่างแน่นอน ตัวได้กระทำกรรมชั่วอะไรไว้ จะมาดีใจตอนนี้ยังพอทำได้ แต่หากผลกรรมให้ผลคราใดก็จะรู้เอง ถึงตอนนั้นก็จะระเริงดีใจได้อีกไม่นาน เพราะผลกรรมได้ให้ผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ที่ประเสริฐย่อมรู้ว่าสิ่งใดควร สิ่งใดไม่ควรทำ ผู้เลวทรามนั้นย่อมสำคัญตนว่าสิ่งที่ตนทำนั้นดีเสมอ โดยไม่ได้สนใจเลยว่าสิ่งนั้นจะดีหรือไม่เป็นผลประโยชน์จริงหรือไม่ คงคิดได้แต่เพียงว่าขอทำสิ่งนั้นเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเพียงฝ่ายเดียวพอ ส่วนคนอื่นจะเสียหายยังไง ฉันก็ไม่สนใจ สิ่งที่ดีย่อมจะทำได้ตาม แต่ไม่กระทำก็น่าอดสูใจ เพราะว่าโอกาสในการสร้างสิ่งดีๆ นั้นย่อมเกิดขึ้นกับคนเราได้ทุกวันทุกเวลา แต่ไม่ยอมคว้าโอกาสเหล่านั้นเอาไว้ พอชีวิตดับสูญ หมดลมหายใจไปเมื่อไร ถึงคราวนั้นจะมานึกเสียใจทีหลัง ก็คงไม่ทันการแล้ว เมื่อมีโอกาสอยู่ มีชีวิตอยู่ยังไม่สูญสิ้น ก็ขอให้ทำต่อไป ในโลกนี้ให้มากๆนะคะ ทำดีเพื่อตัวเราและคนรอบข้าง ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุดในชีวิต ความดีทำต่อไปค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โอกาสดีๆมาให้คว้าแล้วให้รีบดำเนินการนะคะ ความชั่วเข้ามาได้ทุกขณะเช่นกัน เข้ามาแล้วอย่าหลงลืม อย่าลุ่มหลง เพราะมันทำได้ง่ายกว่าความดี ความชั่วมันทำได้ง่าย และมันก็จะสนองคุณเราได้ง่ายเช่นกัน ฝากไว้นะคะ ด้วยรักค่ะ จากอาจารย์เจ้าสัว